ไปครับผม เปลี่ยนหมายครับผม ไป
เฮ้ยนี่ก็หวานได้นี่หว่า
ตรงนี้ก็ได้ครับ หมายนี่แบบว่า ยอด ครับผม ผ่านเราก็ผ่านลุยอย่างเดียวเลยนะครับไม่ให้ลองด้วยนะครับนี่ลองก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องสายลุยสายลุย
สายลุยจัดนะผม ลุยอย่างเดียวครับ รถนี้ต้องมีสปอนเซอร์แล้วนะอ้าว
โอ้ย
โอ้เรียบร้อยครับผม น่าจะต้องเปลี่ยนไปเป็นหมายตรงนั้นนะ ที่แรกครับผมไปวนไปใหม่ครับ แรงจัดนะครับ โซนิกคันแรงครับ ไปครับดีมี มีคนเข้ามาก่อนนะครับเราก็เปลี่ยนหมายใหม่เราไม่ซีเรียสนะครับ
มาเยอะมาเยอะ
ไม่เยอะ เราได้หมดนะครับ รถนี่แรงจริงครับเนี่ยโซนิกในตำนานนะผม เดี๋ยวว่างจะรีวิวให้ดูนะครับ สงสัยน่าจะเป็นสไนเปอร์
น่าจะ
นะ เขา เขาจอดไว้ตรงนี้แหละ ค่ะ
ไหน
เนี่ยจอดไว้ตรงนี้เขาเดินเนี่ยตรงนี้เลยเรา
ใช่เหรอ
เออ
อ่า
มาครับผมถึงแล้ว เดี๋ยวลุยกันเลย ไปครับหมายนี้ หมายในตำนาน มาดูในพานเราจะเหวี่ยงข้ามหรือเปล่านะ ลมช่วยอยู่ ป้าส นี่ครับผม บรรยาก เอ่อหมายนี่น่าเอาตะข่ายลงนะ มียัง ในพานเราบอกมีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เสียงในพานอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะว่าเรายังไม่มีไวโอเลตไมค์นะครับ ผู้ใหญ่ใจะดีก็สนับสนุนให้หน่อยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมขอบคุณมาใน ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณไว้รอล่วงหน้าเลยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่นะ
โอ้ย
โอ้
สวยอยู่
นี่ครับผม สองตัว ไซส์สวยนะครับหมายนี่เนี่ย นี่ครับผม พานเดี๋ยวให้นายพานจับดู
นี่ครับ
นี่ครับฝ่ามือ นะ
ใส่
โอเคครับผม
สี่นิ้ว
ไปกันต่อ ไปครับผมไปลุยกันต่อ กับนายพรานเรา หูตรงนี้สวยไหมสวยนะผม ไปเลย เดี๋ยวดูว่านายพรานเราจะ มีแรงเคลื่องขนาดไหนนะครับ ตอนนี้แรงเคลื่องเริ่มไม่มีแล้ว เริ่มล้าเหมือนกัน
ผมนะ
แต่หมายสวยนะเนี่ยนะ ลองตะข่ายนี่สิบเซน เก้าเซนสิบเซนนี่ ไซส์ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับ ถ้ามันโดนนะ แต่วันนี้คนหาปลาเยอะมากนะครับ อย่างว่าเป็นวันหยุดนะครับผม ก็ หาอยู่หากินนะพาน
กิน
มีไหม โอ้มีครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมอีกแล้วครับท่าน มาเจอโอ้โหนี่ครับผม มีปลาตะเพียนด้วยนะครับเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับนายพราน
นี่
โอ้ได้ปลาตะเพียนหลายตัวแล้วเนี่ยนะ สองตัวนี่ครับลาบปลาตะเพียนนะใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
ยอด
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับเจอกัน ไปกันต่อ
นานแล้วแหละ
มาครับ จะพามาดูการจับแหฝั่ง บุรีรัมย์นะครับผมเนี่ยนายพรานเราอยู่บุรีรัมย์นะส่วนตากล้องอยู่ศรีสะเกษนะครับผมใกล้ๆกันไม่ไกลกันมาก อ่าเจอแหนี้ไป โอ้ไม่แตกครับผม
แคบ
เมื่อกี้เราสาเราเคลียร์หมายนะเมื่อกี้ ธงกระถินแล้ว อย่าไปหวานแตกเดี๋ยวเราเอาขึ้นไม่ได้ หวานแตกมันจะขึ้นไม่ได้นะ มีดินเปล่า มาโอ้โหกระโดดครับอู้ เดี๋ยวจะให้มันเข้าเผากัน อุ้ยหลุดไปอีกแล้วหูหลุดครับสองตัวสามตัวนะเมื่อกี้
อุ้ย โอ้ ดูไปเฉยอ่ะดูแล้ว
สายใหญ่นะครับมันมันไม่เข้าเผานะครับไม่รู้มันมีไม้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันเลยนะครับ
ไหนขึ้นจอแล้วเนี่ย
โอ้เสียดายครับผมอู้มีมีมีครับขึ้นเลยขึ้นเลยครับนายพัด ขึ้นยาวขึ้นยาวครับ ขึ้นยาวครับผมป๊อดเมื่อกี้น่าจะไซส์นี้เลยครับผม
อืม
ไซส์นี้สามสี่ตัวนะ
หลุดหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้นายพรานจับให้ดูครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะผม ใหญ่เลยนะปลานิลคางดำนี่มัน ใช่ตัวเล็กๆนะครับผม นี่ครับผมเมื่อกี้ไซส์นี้เลยนะ
ใส่แล้วสี่บุกไปสี่ห้าตัว
โอ้กระโดดออกด้วยแล้วก็โอ้อันนี้อีกครับผม
เดี๋ยวกลับมาซ้ำไม้ใหม่
โอเคครับ เจอแล้วครับผม เราได้มาเจอหมายเด็ดแล้วนะครับ เราก็อยู่ในระหว่างทางการเดิน เดินทางไป ไปค่อนข้างลำบากเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับ เพจเราอยู่แล้ว บาสอู้ เต็มเลยเมื่อกี้ หวานถึงหรอวะเนี่ย ถ้าข้ามกกนี้ได้อะ อืมนี่แหละ
เดี๋ยวบุ้งออกบุ้งนี้ออก
อะไรวะ
ลง ดูก็หาเลยแหละ
อืม มันมีดิเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ ไม้ไม้ไม้ หวานไปอีกเนี่ยดึงผักบุ้งขึ้น
บุ้งติดบุ้งเลย มันไม่มีใครวานนะผมนู่น
มีคนอยู่มั้ง ไปถอยเถอะเรา หิวข้าวแล้วอ่ะ
ไหน ฮะยังไม่กินข้าวเหรอ
กินข้าวอะไรล่ะเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
อะไรวะ บอกกินข้าวกันแล้วกินก่อนค่อยมา
เพิ่งจะตื่นอ่ะ
โอ้
ถอยไปซ้ำๆข้างหน้านู้นเยอะแล้วเนี่ย
กินข้าว ไหน
นี่
หวานนี่ก่อนเอาพวกออกก่อน
อะไรเนี่ย
กินซ้ำ
เฮ้ยลูกปลาเนี่ย แต่เมื่อกี้เราน่าจะหว่านไปแบบนี้เลยนะ <laughs> ปลดไม่ไหวแน่ โดนไหม ถ้ารอบนี้โดนนี่ สุดเลยนะ ไม่โดนครับผมโดนไม้เต็มเลยนะครับ ยา <laughs> โอเคครับผม มาครับผม ซ้ำหมาย ซ้ำหมายครับว่าจะมีไซส์หรือเปล่า ตรงนี้มันไซส์เยอะมากนะมือไซส์ใหญ่เนี่ย นี่ครับผมหูแตกครับรอบนี้ ถามว่ามันจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะ
อืม
มันเข้านี่นี่ไงขึ้นขึ้นตรงนี้ไงปาด นะ กระโดดออกอีกครับเมื่อกี้ช็อตช็อตเด็ดนะครับกระโดดออกเลยนะครับ แหเรามันใหญ่ไม่พอเปล่าเมื่อกี้
นี่ครับ
มีไหม
ไม่มี ไม่เป็นไร
ปลาตะเพียนด้วยตัวหนึ่ง ใช่ไหม
อืม
เพียนตัวหนึ่งครับผมหมายเดิม
นี่เข้ามา หนังดูครับ
นี่ครับทั้งปลาทั้งกระถินนะครับผม
ระหว่างวิดีโอกูไม่ค่อยได้ตัดนะ ไม่ตัดเลยต่ออย่างเดียวเลย ที่ถ่ายมาต่อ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 หมด
ไปปลดมันกัน นี่ครับผม
ที่เราก็ไปแล้ว
ใส่เข้าไป เป็นลาบครับ ไปครับไปกันต่อ
สุดท้ายแล้ว
นู่น
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปไปเลย
ติดตรงนี้วะ
ติดต้นเนี่ย
เออ
จัดให้ เอา ประสานงานครับ วัดโท สุดยอด โอ้แค่หักต้นนี้ก็ปวดเอวเลยนะ ไม่หักว่ะ มันไม่ขึ้นหรอกมั้ง
เดี๋ยว
พอดีว่าเป็นขาเหยียบ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ปลานี่ครับฝูงมันมาอยู่ในฝูงมันหรือเปล่าเนี่ย
เหรียญนะ
เพียนนี่ติดตลอดนะผม โอ้ตะเพียนได้เยอะนะเนี่ย
อืม
สวยสวยสวยเลยนะครับตะเพียน นี่ครับผม โอเคครับ
แต่สันนิ้ว
โอเคครับผมมาเหตุสุดท้ายครับ พอเราจะไปพักกินข้าวแล้วนะครับหิว จัดหนักแหสุดท้ายไปหนึ่งดอก แม่สวยครับผมแหสุดท้ายคลิปนี้ปิดได้สวยครับ แต่ว่าผลงานจะออกมาสวยหรือเปล่า ตรงนี้น้ำตื้นด้วย ชมคลิปกันเลยครับว่าผลงานจะ ปิดได้สวยไหมใน วันนี้ อี พี นี้นะครับ ฝากพี่ๆไปเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะนะครับ
ใช่ เงียบเลย
ฮะ
เงียบ
เงียบ
อืม
ไป
ขาวจั๊ว
น่าจะตื่นแล้วรอบเดียว โอเคครับผม เจอกันที่ นู่นดูครับในพานหิ้วแล้ว ปึ๊กนะครับเอง เดี๋ยวให้ในพานแล้ว โชว์ผลงานนิดนึง นี่ครับผม
มีกระถินนะ
มีทั้งกระถินทั้งปลานะครับได้ทุกอย่างนะมานี่ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ ไป